มึงจกหรอบ่
อืม ปี้งปลาพี่น้องจ้ามาเด้อจ้ามาเด้อจ้า ปี้งปลาขี้เหือนน้องๆจ้าพี่น้อง
เฮ้ยเหม็นปลาขี้เหือนเด้อนี่
เอ้า ปลาสมบูรณ์บ่
ปลา ปลาอุดมสมบูรณ์
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
โลละกิโล
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาตอนเที่ยงๆพี่น้องจ้าโลละร้อยเบิดนี่ร้อยหนึ่งพี่น้องเนี่ย
โลละร้อย
ห้ำห้ำยางมาทพี่เลยเด้อบัดนี้
ตัวงี้
คัน
ตัว
เด้อ
เจ้าเพชรนาซาอะไรเด้อ
ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย
เออบ่คอยสิเมียนดอกไผสิบ่ซะเฮ้ย
ตัวใหญ่แฮงทางบ่าวเอื้อเพิ่นกำลัง
ควรน้ำหนา
เฮ็ดน้ำกระปุ้นขวดน้ำหนาพี่น้องจ้าเบิ่งทางช่องเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าสิออกใช้ไผเจ้าสิออกใช้ไผ
เนาะ ทางนี้ก็
คือมีทานนะ
เอ อนะจ๊ะ
ตัวมาแสกว่าก็ข้างๆบ่
ปื้อเลย
กำลังสิตำหมักหุ่งปิ้งป่าพี่น้องเอ้ย
เอาอีกบ่
เนาะ
โอ้ยนอนเดียวนึง
เออไปอันอะไรมันอยากแห่หมอเด้อ
มวย
มายังเนาะ ตื่นไก่
เออคนผู้
นางงามตื่นใจ
นางงามตื่นไก่
คนผู้งามผมว่ามาตื่นใจ
อืม เนาะพี่น้อง ซุมแซวแมวเป่าเฮ็ดน้ำกระปุ่นจ้ะ
มันติดไก่ติดตื่นเพิ่ม
พูดให้ไอ้แข
อืม
กว่าแล้วเขาไอ้แขกมาสิไปเฮ็ดน้ำเบอร์ซีเพิ่นว่า
ฮะ
แล้วแหละทั้งนั้น
ไปซีแล้วแล้ว
มันคือไว้ท่านสบอกก็เฮ็ด
จังว่า
เดี๋ยวนี้เฮ็ดแต่เช้าพูน
อืม
พอแล้วเฮ้ยท่านมัน
อันนี้น่ะดีแล้วบอกเฮ็ดจะชอบมันจะมันบูด
บ่มัน
อืม
มันสิบูดยังไงกูก็กินเบิด
ไหนแล้วนะ
ถ้ามันเบิดอ่ะใช่กูย่านเรา
เดี๋ยวนี้
อืมไปพี่น้องจังหน่อยจะมาตักมาคุ้งเนาะ แล้วพี่น้องใหม่แล้วจ้า
ไม่
อ่ะเจ้าซุ้มไผ่ใส่ข่อยบ่นาง
บ้าบอกค่อยเพิ่งเงาะ
โอ้ยไม้อะไรได้ปุ่ม
ก็
ผู้ดี
อีกาเริ่มเจ้าเลยเว้ย
ผู้ดีมะเร็ง อย่าสั้น
ให้ผัดให้ผู้สั้นเฮ็ดเนาะ
อุ้ยทอดนะโว้ย
โอ้ยไม่แล้วไม่
ค่ะ
ผู้ดีผู้ดีผู้ดีสีแห้งๆมันนี่แบบ
แล้ว
แต่ตัวน้อยตีบนตัวน้อย
เอา
ผู้ด
ปีนหัวมันเข้ามาตัวเลย
ี
ปีนหางเข้ามามันสิมาเอ้ย
เอ้ย
โอ
หมุนเบ้
ยหมุนเบิิด
ดหมุนเบิดหมุนเบิด
อืม
หน้าป่าว่าทันตายป่าทันสวดเลยมันยังหมุนเนาะ
หมุนแล้วเราเก็บ
ก็ต้องลอกอะเนาะ
อืมบลอก
บ่
บ่ลอกมันสิบังได้
หม่ำก็บ่ว่าง
ก็ไม่แซ่บไง
จ้า
จ้าตังอยู่บ่จ้า
จ้า
กำลังสุเลยกันอยู่
กำลังโซเล่กับพี่น้องเอ้ย เอาไม่ไหม้เนาะ เนาะก็ไหม้จริงๆจ้าก็พอดีอยู่พี่น้องอืม
เสียงน้อย
หมายความว่าแนวใดนี่นะ
หน่อยยัง
ให้พริกแบบว่าคือ
น้ำดีครับขนมจีบน้ำปุ๊บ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 
ไข่แตกออกเลยนำ
ไข่
ปุ๊บ
เอาไม่ไหม้นะนามนะทั้งนี้การ
มันใหญ่
หมอกระปุนจ้
ก็รู้สึกว่า
เสียงกบหรือเสียงขี่กันข้าห้องเนี่ย
า
อาร์ต
ออกแอกฮะ
ก็รู้สึกว่าก็เอาเอาไฟเอาไปแล้วมันมีเฮือมันมีเฮือมบัดนี้
โอ้ มันมีเฮิง
ไปสิขีบเขาขึ้นเนื้อเก่าเบิ่ง
มันมีเฮิง
เพชรอยู่บ่นอน
มันฮอตไปจากแห้งนี่
อืม
ขี้เขา
อย่ายั่วจ้าอย่ายั่วจ้า
เพชรไรเมื่อวานเพชร
อืม
อีกเลย
ยังกับพี่แซ่
บ่แซ่บอีกแล้วเฮ้ยสเลนอีกแล้วมื้อนี้นะ
อืมแซ่บจนอยากตายเขาว่า
ใส่ไหล
อืมเฮ็ดได้สดาเพราะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเองนะบ่แซ่บกินอะไรกับกินบ่แล้ว
อืม อืม
อืมซี่เทื่อกิน
ได้ จ้า
มันบ่มันกินบ่
มีเลยนะ
มันบ่แซ่บ
แล้ว มันบ่แซ่บ
ซี่เทื่อกิน
เจ็บมันก็วิ่ง
อืม
เจ้า
นะ
เนาะ
ยูกับมันแซ่บกว่ากินเธอเดียวต่อเอ้ย
น่ะ
อืม
นางว่า
อืม
มันบ่แซ่บก็ไล่เธอกินแต่ว่าเหินจังอิ่ม
จะคิดอิหยังอีกแล้วบ่พี่น้อง ซอยกันพิจารณาเบิ่งดู
มามาพวนอะไรกันเลย
นางงามแห่งเมืองสองคอน เออ นางงามแห่งแขวงสะหวันนะเขต เออ นะ
มันจามอย่างนี้
เว้าได้ไดเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ไปชูแล้ว
เว้าได้ไดเฮ้ยถ้าเว้าบ่เป็นเขาบ่ได้ยินเสียง
อย่าไปใกล้ลูกไปใกล้ลูกมันกินแล้วนั่นน่ะ
อยู่ในตู้เย็นนะเด้อ
แล้ววน้
สำรองปอมปี่
ไม่ยัง
สำรองปอมปี่ลีลสตู
ยังบ่แหม
ได้
เนาะ <laughs>
เอออะไรนะก้อย บอกได้นี่
อืมหมู่น่ะว่าปกติแห่งมาซ้อนแหละ คูณสิบคูณซาวอัน acting เพิ่นน่ะ
ตีบดแตกกระจายเลย
เฮ้ย เออ พอไปเป็นนางเอกเลยแหละ
นางเอกเขาไม่ได้ตีบดเด้อ
เนาะ
นางลายป้ายแดง
โอ้แต่ตอนนี้ไปขึ้นห้านนะแม่นี่นนท์นะครับบ่รับมาเซินไปเด้อ
อืม
เอามามาสิแกน
ไปพี่น้องมาเบิ่งปลาก่อนสุกแล้วแหละพอป่งแล้วแหละ เอาออกรถเฮ้ยสุกแล้ว
มันบ่แฮมหัวมันนั่นเธอ
หัวมันก็สร้างบ่กิน
เอาจานมาได้แค่
หาว่า
หาว่าเด้อ
ปิ้นมาก่อนนะ
สุกแล้วซ้ำนี่นั้น
ฉันยังอยากบ่สู้
ตัวได้
เดี๋ยวพ่อได้ฉันปิ้งแต่ละเทื่อจังหวะ
เจ้าพยานมันบาดมือจะบ่
โอ้ ออกแอก
เอา
เฮ้ย
ออกแอกออกแอกออกแอก
ไว้ก้อนไปเฮ็ดไว้ก้อน
ฉันยังอยากบ่สู้จะ
เปลืองเนาะ
อืม
พ่อจังหวะ ป่าแต่ละเทื่อที่ฉันปิ้งน่ะมา
ไปแล้วแค่มันบาดมือลูกหลานสิบ่เป็นโคกบ่เฮ้ย
นำกระปุ้นจ้าพี่น้องจ้า
เป็น
มันชุกแล้วนี่
สุกแล้วสุกแล้วคีบเอารถคีบเอารถ
สุกหรือบ่สุกนนท์สุก ตัวใดสุก
เอาจนไหม้สิบ่สุกไปสิไปอยู่ไส
ตัวใดบ่สุก ตัวนี้บ่สุก
แล้วก็เอายูทูบนั่น
น่ะบ่สุกก็เปลี่ยนลง
หัวมันนะ ว่า
ตัวตัวตัว
กันเอง
บ่ว่าไข่มันนะ
นี้อย่าพลิกซะก่อนตัวนี้ตัวนี้เออ
จ้า
เอาโลดตัวนั้นก็ได้
เออนั้นมันหน่อยแล้วนั่นนะ ตัวนี้ก็สุกเลย
เออออกโลดใหม่เพราะแหง คันสิไว้ก็ไว้ตัวนั้นซะเอาตูดเขาซะ
ต้มเป็ดสายตอนนี้เป็ด
เออออกมาย่างก่อน
กินยังก็
เฮ้ย
เออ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 
เนี่ย
โอ้โอ้มุน
เออ มันเละแล้วมันมา
หมอนตู้แล้วเจ๊
เละแล้ว
มันจากนั้นแหละ
โอ้ยหอมเด้
ไปไหมแม่นางอาจารย์พัวเจ้าดา
บ่ดำกระยามัน
เจ๊จะอยากปักเลย
เขาไม่ได้แยกพวกไปจ้ะ
เอา
อืม
ถูกเพื่อนระบบมโนเก่งอีหลี
เอาก็เดี๋ยวเพื่อนมาแก้กันมาที่
เออ
แยกปาก
จ้า
เนาะเฮ้ย
ตำจ้า
ตามนั้น
ทำร้านบ้าง
ตำบักหุ่งให้แม่นางตำซะ
หุ้งบ่หลายนะทำประจำกับคุณ
เว้ย
เด้ข้าวปุ้นเนาะ
หมี
บอยตัวตับตัวกระตับก่อน
<laughs>
เออ
นี่ก็ขาวนะจ๊ะ
ไรยะสี่สองสี่สามมาเด้อ
เสียงสองเสียงสามได้ เนาะพี่น้องยังอีกตัวหนึ่งจัง สิแล้วพี่น้องจังสิสุกจ้าเพราะว่าตัวนี้มันบ่สุก
จำเลยเฮ้ย
อ้าวบอกคำเจ้าคือเห็นนั่น
เนาะ ไผล่ะน้ำ
เอาปะ
เอา
ต่ำ
ไม่
ให้อีโนนต่ำก็ได้
ฉันอยากพี่
เออ
<laughs> หมายความว่าอะไรอืม
เอามาเต็มเว้ย
เอาเอานั่นตะกระโตกนะนน ให้น้องให้ลูกชายต่ำพี่น้อง ให้ลูกชายต่ำบักหุ่งใส่กระปุนสู่กินเนาะ
เจียวคนน่ะนะเฮ้ย
ก็จะอ่อนสุดแล้วนี่นะพี่น้อง
ต้องอ่อนทั้งคนพร้อมงาม
คนว่างาม
ถึงไอ้หมอ
เออ
ก็ว่าถือกันหน้าของใจว่าอีหมอมากอะไร
มึงบอกว่าผมมึงหูว่าแต่ว่ากูมากแนวใด
อันนี้หมด
มากมึงจ๊ะ
มึงหูมากแนวใด
มากนน
เหรอ
ตอบถึงฟ้องรับตามเรา
กูจะบอกเลขมึง
เออ เออ ตามอีกด้วยว่ามึงเกิดวันไหน
กูเกิดมันยัง
วันคาร
ถึงได้หมอ
ตื่นสามวันสามวันขาม
เออเมื่อกี้เราไปรถป่าเนี่ย เติมข้ามแล้วเอาทางหลังขอบคุณ
จ้าแบบ
ก็เอาตัวไว้แล้วมี
ไป
จ้า
ใส่เกียร์มัน
เรายังต่ำ
เค็มเลย
ยังต่ำคุณเลย
กินกับเอา
เออได้ไม่เอาให้ มามาเอาให้นะ น้ำกลางนะลูก
เพลงนี่ข้างไปเฮ้ย นี่คือกล่องยาวนี่
จะกล่องยาว
ว่าถึงอีกแล้ว
กล่องยาวกล่องตุ๊กนี่แหละ
แค่กี่เหล่าแบบนี้นี่นะ
มังหงลายุใช่ใช่ตัวมังหงลายุ
หลายเติบอยู่นี่
เป็นจ้า
เอาน้องอ่ะ แม่แบบนี้จะกินกินเหล้าดองเลยเนาะ เหล้าโต้เฮ้ย
ไม่ได้ดอกมึงก็กินแล้วนะ
เสือใช่อยู่บ่จัก
เออ ใต้ตัวนั้นนะ
โอ้ขอบคุณคือมาแกงแท้
กำลังว่าสิจับมุมออก
ฮะ
ขอบคุณคือแกงแท้
แต่ว่า
แต่ว่า
ขอบคุณมาแต่นั้นยาย
แห้งกับมาตองเฮ้ยดอก
<laughs> จะคุยแกงยังกินเนาะ
อ่างเลยพี่ดอกเอ้ย
เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นอยู่บ่ เออ
เดี๋ยวนี้มึงต้องกระเด็นเด้าไหมเฮ้ย เด้าให้ผ้าปีนเลย
มันอยู่ที่ปลาแล้วนะ
เก่ามันกันนะ มันบริแกงเลย คือบริแกง
มึงมาเล่นมึงบอกเลย
เขาเย็นมากเลย
เต้ามาน้ำดิ
เดี๋ยวในทงทั้งนี้ทั้งหมม่วงเลยใช่ป่ะ
นี่ข้างหลังนี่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 
เอาอย่างลูก
มันจุดซีมือเลยเดินน้องนนท์
นะ
คนมาเตรียมปรุงเลย
นะช่วยด้วย
ทำอะไรอะไร
มามาจับ ปลาแดกลงแล้ว
ลูกหิวเขา
ช่วยฉากไกลๆก็ได้
มันกระดูกอืมให้ไปเอานางมาให้ไหมมะ
เบิ้ง
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ไก่แล้วมันบ่เห็นจ้า มา
เอาเอาเอา
แซ่บล้นแซ่บ
ลงเด้อ
อ้าวจะตุย
และกินน้ำของของปุ้นบ่อนี่ใส่สียูบุเป็น
เอาสักตัวนี้
มันจะคือคนเด็ดน้ำ
น้องหลาย
ลงมาตามนี้ นำมานี่เอานี้ได้
โอ๊ตแฮม
ก็จะว่าเอาเขาไปไหน
เอาไป
น้ำปลาร้า
โม่เนี่ยจะซื้อจากเสือแล้วมันบ่แซ่บ
บ่หวานเนาะ
บ่ข้าม
จ้า แซ่บซิมดู
มันสิขุนได้ได้โอกไก่เนี่ยอยู่พีอาร์ตี้
เป็นอะไร
นี่โอกไก่
เค็ม
มันก็เชิญนะบอก
จ้า ใส่ข้าวปุ้นน้ำได้
บ่ต้องใช้บ่อาบ
เอา เข้มเลยได้
ยงออกนิดนึงเป็นกินกับปิ้งป่านี่มันใส่ตำกับปุ้นนะ ตำมะฮุ่งตั้งหากไปแล้วจังเอามาตั้งมาจำกินข้าวก็แล้วจัง
จ้า
กับปุ้น
แต่ว่ามันเค็มหลายๆนี่นะคอยเราเพื่อใส่เส้น
เข้มกับจ้างมัน
ข้าวซ้ำ
เอาลูก
ตั้งออกนิดนึงอะเมียนเฮ็ดแก้วป่าเนี่ย
เสร็จสิ้นจ้าตำหมากหุ่งพี่น้องจ้า
แต่ว่าเฮ้ย
มันคือสม
แดกแบบบังคับเปียกใจเฮ้ย
ประเดี๋ยวไม่ก็พูดอยู่แล้วขอบคุณ
มาพี่น้อง ลงจ้า
บ่เฮิงบอกประเดี๋ยว
มันมันเทิงอยู่แต่ว่ามันสุกมานะ
แล้วมันบ่เฮิงบ่จ้าของ ประเดี๋ยวปีนึงผมได้
เพราะไปแห้งต้องอยู่แล้วนะ
กินได้บรรลุ
กินรถบ่เฮ้ย
กินบ่ได้
โผล่ไม่ได้ข้าวอยู่อยู่
น่า
มาจ้าพี่น้องจ้าเออตำหมากหุ่ง
คือสมประกอบ
อืม
ตำหมากหุ่งยั่วๆจ้า
ล่างพักนะ
เดี๋ยวพี่น้องเดินมากินน้ำกันเดี๋ยวจ้า
ใช้ใช้จุ่มนั่นนะ
สิโลเป็นหยังมากมา
โอ้คือมามืดแต่พี่น้อง
โอ้ยมา
กำลังสิกินจ้ะพี่น้องจ้ะเออ
เขาก็มาแต่ล้ำได้เสี่ยวซะนะ
อืม
เออ
คณะเพชรพลานหิน
ตั้งได้คือเมื่อยคือหม้อยแท้
เสี่ยวมูนจะได้ไหน
อีหมอเฮ้ย
เฮ้ย เปิ้ล
ทางนี้เอา
เปิ้ล
เออ ทางนี้ เพชรนางขปุ้นจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ยหมอ ใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้องทางนี้ก็ขวน้ำหนากำลังออกมาพี่น้องจ้าแดงใจหายบันเทิงสิ้นเนาะพี่น้อง ไปพี่น้องก็จะเข้าเก็บภาพบรรยากาศไปเพียงสนี่กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยจะได้ไป ย่าวตำบักหุ่งซะก่อนเนาะก็สิบได้ถ่ายเบิ้งพี่น้องอืม ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อติดตามคลิปหน้าจากทีมงานกันแล้วกันพี่น้องจ้าสบายดีจ้า